You want ไหม You want? You want?
I don't care.
You not care. อือฮึสระอา Yeah, well done.
กอไก่
Yeah รอเรือ ขึ้นไป ตัวใหญ่เท่า <laughs> โอ้ยพี่เชทำผิดอ่ะ
Bye. Please don't go.
ลบใหม่เธอ อ่ะ อ่ะวงกลม
คุมเรา
วงกลมแล้วก็ขึ้นไป
ไปแล้ว
ขึ้นไปตรงนั้นแหละ ขึ้นไปเรื่อยๆ หยุด อ่ะ ยกหัวมา โอเค
แล้วก็ ไม่น่าได้ว่ะ
โอเค โอเค อ่ะสระเอ
แต่ไอ้แบบไหน
สระเอแบบนี้ไง ลงมาวงกลม แย่วอแหวน วงกลมแล้วก็ขึ้นไป แย่แย่อ่ะดอเด็ก ดอเด็กหัวต้องอยู่ตรงนี้ตรงกลาง วงมาข้างหน้าดีกว่า เชื่อแบบนี้
โอเค
แย่เทิร์นมือมาเออ แล้วลงมา ขึ้นไป แยะ
แล้วก็
สระเอ
ได้ไหมอ่ะ
yes ดอเด็ก
อ๋อ
ดอเด็กก็เหมือนตัวนี้ไง same อ๋อ อยู่บนหัวผิด โอเค โอเค
ฮะ
yes ลอริง yeah มันยากไหมชื่อตัวเอง You want?
No, no.
You want?
ไม่เอา